โสดมาได้สักพักแล้วสำหรับนางเอกสาวสวยมารี เบิร์นเนอร์ ซึ่งตอนนี้หัวใจของมารีก็กลับมาแข็งแรงแล้วอีกครั้ง และยังเห็นมารีกลับมาใช้ชีวิตสดใส ล่าสุดก็ผันตัวไปลองเป็นนักแข่งรถแล้วด้วย และระหว่างที่หลายคนจับตารอดูว่าแฟนใหม่ของมารีจะเป็นใครนั้น ล่าสุดก็ทำเอาชาวเน็ตถึงกับบอกว่านับถือน้ำใจของมารีจริงๆ หลังจากที่ได้เห็นช็อตที่มารีบังเอิญไปเจอกับหนุ่มไฮโซโชแปงเลิศวลิต อดีตแฟนเก่าที่เคยคบหากันมานานหลายปี ที่ร้านอาหารญี่ปุ่น ซึ่งมารีไปกับเพื่อนๆ แล้วแฟนเก่าก็ยังแนะนำให้มารีรู้จักกับแฟนใหม่ด้วย เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่หลายคนเห็นแล้วยิ้มไปตามๆกันเลย สำหรับโมเมนต์มิตรภาพระหว่าง สาวมารีกับอดีตหวานใจไฮโซโชแปง ที่ตอนนี้แม้ทั้งคู่จะลดสถานะจากคนรักมาเป็นเพื่อนกันนานแล้ว แต่มิตรภาพทั้งคู่ก็ยังคงน่ารักต่อกันเสมอ โดยล่าสุดโชแปงเลิศวลิตได้โพสต์ ไอ จี Story เป็นภาพแฟนใหม่ของตัวเองที่โผกอดแฟนเก่าอย่างมารี ซึ่งทั้งสองสาวต่างมีรอยยิ้มด้วยกันทั้งคู่ หนุ่มโชแปงระบุแคปชั่นเล็กๆ แต่มีความหมายลึกซึ้งว่า ความรักอบอวลอยู่ตรงนี้ ซึ่งแฟนๆ ก็ต่างพากันพูดถึงภาพนี้ว่า มารีจิตใจดี และดูเหมือนแฟนคนปัจจุบันของหนุ่มโชแปง จะสนิทกับมารี เบิร์นเนอร์ไม่น้อย เพราะมารีก็ follow ไอ จี ของสาวสวยคนนี้ด้วยเช่นกัน เห็นช็อตที่มารีกอดกับแฟนใหม่ของไฮโซโชแปงแล้ว มีแต่คนบอกว่ามารีเป็นคนน่ารัก ถึงเลิกลากันไปแล้วก็ยังมีมิตรภาพดีๆให้กัน แถมยังอวยพรกันใหญ่ ขอให้มารีเจอแต่ความรักที่ดีๆ